โอ้ อุ้ย ต้องรับผิดชอบครับเสียดายพริกเดี๋ยว โอเค เสียดายพริกครับมันร่วง นี่ เก็บให้หมด ครับโอเค มาแล้วฮะ แบบนี้ครับ
เขา อันนี้เป็นยังหมอนห้อน
ก็
หมอนห้อนก็ตุ๊กเป็นยัง
ไม่เผ็ดมาก เผ็ดพอประมาณเผ็ดพอกินได้ เผ็ดพอกิน โอเค
ให้สุกไป10 นาที แล้วก็ตักใบเตยออก แล้วจึงใส่น้ำตาล
ยูทูบเบอร์
คนน้ำตาลให้ละลายแล้วเราก็จะเอาน้ำใบเตยที่เรา
81ขวบ
ปั่นเราคั้นเอาไว้มาเติมลงไป จะทำให้น้ำตาลจะทำให้ น้ำใบเตยไม่
หลังจากที่กินเนื้อล้วนๆมาแล้วตอนกลางวัน <laughs> ตอนเย็นก็กิน แบบนี้บ้าง ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงบ้างแต่ว่าตอนนี้ร้อนมาก คือ น้ำซุปร้อนๆ โอ้โห ใส่พริกเข้าไป โอ้ย ใส่พริกเข้าไปพอกินให้มันมีรสเผ็ดบ้างนิดนิดหน่อย เผ็ดนิดหน่อย วันนี้ไปบขส3ขอนแก่นก็โอเคนะ โอเค โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ โอ้โห ร้อน ร้อนจนดาดปากเลย <laughs> ร้อนจนยังไม่สามารถที่จะกิน เส้นได้ ต้องค่อยๆซดกินน้ำ ซุปก่อน เขาลือเขาลั่น สนั่นทั่วโลกา ว่าสาแหลบ้านนาน้องงามบาดตา งามกว่าไผ ร้อน โอเค โอ้โห จะทุ่มหนึ่งแล้วฮะ 6 โมงกว่าแล้วโอเค สุขสันต์วันวาเลนไทน์ครับ 14 กุมภา วันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบให้เธอ จากใจดวงนี้ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะฮะ วันนี้ตรงกับวันพุธที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 ขอนแก่นครับพี่น้องครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ